138 ล้านบาท แต่งบที่เศรษฐาทวีสิน 6 เดือน บริหารประเทศเดินทาง 16 ประเทศ บริหารประเทศได้ 6 เดือน เดินทางไป 16 ประเทศ นี่ทำลายสถิติโลกพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ ไม่มีการเปิดเผยงบประมาณ แต่เศรษฐาทวีสินสั่งการว่าให้ลดงบ ของฝ่ายการทูตออกให้หมด ลดงบการเดินทางต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศ ลดงบของผู้แทนการค้า ถ้าย้อนกลับไป ยิ่งลักษณ์ชินวัตร2 ปี 9 เดือน เดินทาง 43 ประเทศ ใช้งบไป 370 ล้านบาท วันนี้เศรษฐาทวีสินอธิบายข้ามประเทศที่ฝรั่งเศส อธิบายมาบอกว่าที่ต้องเดินทาง ไปต่างประเทศเยอะๆจนทำลายสถิติโลก เพราะตั้งใจไปดึงนักลงทุน มาลงทุนที่ประเทศไทย เมื่อเช้าฟังข่าวนักวิเคราะห์การต่างประเทศ วิเคราะห์ตอนเช้าบอกว่าที่เศรษฐาทวีสินเดินทางไปทั้งเยอรมันและฝรั่งเศส มันเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเพราะประเทศเหล่านี้ไม่มีประเทศไหนมาลงทุนในประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย ฝรั่งเศสที่เดินทางไปร่วมค้ากับประเทศไทยมีเรื่องเดียว คือเรื่องสายการบิน คือเรื่องแอร์บัส เพราะว่าตอนนี้ กระทรวงคมนาคมโดยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่ดูแลการบินไทยดูแลการท่า เตรียมที่จะซื้อเครื่องบินใหม่ มาแทนเครื่องบินเก่าอีกแล้ว สมัยเป็นรัฐมนตรีคมนาคมที่อยู่ในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ก็บริหารการบินไทยจนเจ๊งใช่ไม่ใช่ ก็ซื้อเครื่องบินมาจอดเต็มมาอยู่นี่ตอนนี้ จอดจนไม่มีลานจอด ซื้อเครื่องบินมาจอดกันไม่ได้บิน พอไม่ได้บินนานๆหมดอายุขอซื้อใหม่ไงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ สุริยะบอกต้องซื้อเครื่องบิน ต้องซื้อเครื่องบินเข้ามาใหม่เพราะเครื่องเก่าที่มันจอดนาน มันไม่ได้ปฏิบัติการแล้วเครื่องมันชำรุด สรุปแล้ว ประเทศไทยต้องซื้อเครื่องบินกันมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มโดยที่ซื้อมาจอดแล้วชำรุดนี่นะ เศรษฐาทวีสินก็อธิบายว่าที่ต้องเดินทางไป16ประเทศในเวลา6 เดือนทำลายสถิติโลกนั้น เพราะที่ผ่านมาไม่มีนักการเมืองพรรคไหนหรือส่วนไหนเดินทางไปแบบนี้เลย เอ้าทำไมพูดแบบนี้ล่ะถ้าย้อนกลับไปยิ่งลักษณ์ชินวัตร2 ปี 9 เดือนเดินทางไป43ประเทศนี่แสดงว่าเศรษฐาด่ายิ่งลักษณ์นี่ นี่เดินทางไป16ประเทศ กลับมาอุ๊งอิ๊งต้องเดินทางไปที่กัมพูชา ไปเจอฮุนเซน ไปเจอฮุนเซนโฆษกส่วนตัวพรรคเพื่อไทยแต่เป็นโฆษกส่วนตัวอุ๊งอิ๊งบอกว่าที่ต้องไปเจอฮุนเซนเพราะไปคุยเรื่องพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่ ฮุนเซนรุ่นใหม่ตอนไหนวะ กรุณาตอบผมหน่อยว่าฮุนเซนเนี่ยคนรุ่นใหม่ตอนไหน ฮุนเซนคนรุ่นใหม่ตรงไหน ที่เขาเปิดเผยกำหนดการ 17 18 อุ๊งอิ๊งต้องเดินทางไปกัมพูชาไม่ได้ไปคุยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรทั้งสิ้น ไป 17 18 ไม่ได้คุยเรื่องผลประโยชน์ครอบครัวไปคุยเรื่องว่าจะสร้างความร่วมมือระหว่างพรรคได้อย่างไร เพราะว่า ฮุนเซนต้องการ จะสร้างพรรคแบบคนรุ่นใหม่ ผมก็งงว่าทำไมเชิญอุ๊งอิ๊ง พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ซะเหลือเกินมีแต่อุ๊งอิ๊งคนเดียวที่เป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้พายัพปั้นเกตบอกว่าไอ้พวกที่มาชุมนุมเนี่ย ไอ้เป็นพวกเจ้าคิดเจ้าแค้นพวกหน้าเดิมๆ ใครจะเป็นจิ้งจกหน้าเปลี่ยนสีเหมือนพายัพปั้นเกตล่ะครับผมก็หน้าเดิมนี่แหละครับ จะให้เปลี่ยนหน้าก็ไม่ได้ไม่ใช่ทศกัณฐ์ใช่ไม่ใช่ คนหน้าเดิมๆจิตใจก็เดิมๆจิตใจแห่งความรักชาติเดิมๆนี่แหละพายัพปั้นเกต เขาบอกว่าพวกนี้เจ้าคิดเจ้าแค้น เจ้าแค้นนี่คิดแค้นแต่ทักษิณชินวัตรจะทำอะไรก็คอยจับผิดจะไปเชียงใหม่ก็จับผิดแทนที่จะสนับสนุนให้ทักษิณเอาความรู้ที่ทักษิณมีมาบริหารประเทศ ทักษิณมีคุณูปการใหญ่หลวงต่อประเทศ พวกนี้น่าจะก้าวข้ามเอาความรู้เอาข้อเท็จจริงที่ทักษิณมี นำผลประโยชน์เหล่านี้มาเป็นที่ปรึกษาบริหารประเทศเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่มีความรู้โครงการรับจำนำข้าวก็ไม่ได้เจ๊งพอเปิดตลาดแย่งกันซื้อ นี่คำพูดของพายัพปั้นเกต โครงการรับจำนำข้าวจำนำข้าวไม่ได้เจ๊งเปิดตลาดมามีกันแย่งกันซื้อข้าวจนตลาดแตก พายัพปั้นเกตไปอยู่ไหนครับ ไปอยู่ไหนมา โครงการรับจำนำข้าวเจ๊งจนไม่รู้จะเจ๊งยังไงพายัพไปอยู่รูไหนมา ถ้าคุณไม่โกง คุณไม่โกงประเทศแล้วคุณไม่โกงกระบวนการยุติธรรมพี่น้องจะมาชุมนุมที่นี่ทำไม ไอ้คนหน้าเดิมๆเนี่ยไม่ใช่พี่น้องแต่พวกคุณต่างหากที่โกงแบบเดิมๆคือถ้าคุณไม่โกงไม่กระทำย่ำยีต่อประเทศ ไม่ปล่อยความชั่วให้ลอยนวลยังไงพี่น้องก็ไม่มากินนอนอยู่ที่นี่ แต่เผอิญนอกเหนือจากคุณโกงคุณไม่รับผิดแล้วคุณเข้ามาประเทศคุณยังโกงยังคอร์รัปชัน กระบวนการยุติธรรมซะอีก ถ้าคุณมารับผิดสำนึกผิด อยู่ในเรือนจำ เรื่องทักษิณก็เป็นเรื่องขี้ประติ๋วของพี่น้องประชาชนเผอิญคุณไม่ยอมรับไง คุณไม่เคารพคุณทำลายหลักตรงนี้ ดังนั้นเราเคยเตือนมาหลายรอบ คุณโกงความยุติธรรมได้แต่ชีวิตคุณเนี่ยมันจะถูกตีตราว่าคนโกงประเทศไปตลอดเวลา ยี่ห้อของคุณน่ะมันจารึกบนหน้าผากของคุณว่าขี้โกงขี้โกงและขี้โกง หน้าผากคุณมันเขียนอย่างนี้ มาบอกว่า พี่น้องคปท.เป็นหน้าเดิมๆพวกเจ้าคิดเจ้าแค้นมาชุมนุมเนี่ยเพื่อมาเรียกให้ทหารปฏิวัติ เพราะคนพวกนี้ไม่กล้าลงเลือกตั้งลงเลือกตั้งทีไรก็แพ้พรรคเพื่อไทย คุณติดนิสัยนักเลือกตั้งพอลงเลือกตั้งคุณก็ไปซื้อเสียงกันมา แต่พี่น้องที่นี่เขาไม่ใช่นักเลือกตั้งเขาเป็นนักสู้เพื่อประเทศเขาไม่ได้หวังผลหวังตำแหน่งทางการเมือง ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าตำแหน่งทางการเมืองที่คุณมีคุณพยัพพันเกต คุณไม่ได้ขี้แมวขี้เล็บของพี่น้องที่อยู่ที่นี่หรอก เขาพยายามดึงเราให้ไปสู่ความคิดแนวพรรคการเมือง แต่เราบอกว่านี่ไม่ใช่การเมือง ไม่ใช่การเมืองที่ไปสู้กันแบบนั้นแต่นี่คือการเมืองภาคประชาชนคือการเคลื่อนไหวในการตรวจสอบการทำงานของรัฐ คุณบริหารประเทศบริหารได้ขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนก็มีสิทธิ์ตรวจสอบการบริหารประเทศของคุณได้เช่นกัน
แอร์ซัมซุงเปลี่ยนไปแล้ว แม้แต่คนที่เปลี่ยนใจยากที่สุด
นี่พูดไปเรื่อยๆให้ข้อมูลสังคมไปเรื่อยๆทิ่มแทงเขาไปเรื่อยๆเขาจะอกแตกตายเองพี่น้อง วันนี้ฝ่ายการเมืองไม่ได้โต้เถียงเรื่องเหตุผลกับพวกเราเลยสังเกตดีๆ เถียงความจริงของพวกเราไม่ได้ พวกเขาจึงหาเหตุผลอื่นมาโต้เถียงกับพวกเราโต้เถียงว่าเป็นคนหน้าเดิมๆ โต้เถียงว่าพวกนี้จงคิดจงแค้นเกลียดทักษิณ เอาพูดตรงๆก็ได้เกลียดจริงๆนั่นแหละพายัพพันเขต นี่มารอบนี้ยังไม่ไล่นะ ยังไม่ได้ไล่เศรษฐาเลยเพราะอยู่ดีๆเดี๋ยวเศรษฐาก็ไป เรามันต้องตั้งธงไล่อุ๊งอิ๊ง ต้องไล่แพทองธารชินวัตรใช่ไหม เศรษฐานี่มวยนอก มวยขั้นเวลา มวยก่อนเวลา เขาเรียกมวยซ้อม วันนี้เขาก็บอกว่า ไอ้ที่มาบอกสร้างวาทกรรม บอกว่านายกเมืองไทยมี 2-3 คนนั้นมันปลุกไม่ขึ้น เพราะแท้จริงแล้วมีนายกคนเดียว ชื่อเศรษฐาทวีสิน คือคนทั้งประเทศเขาก็มองออกคุณพายัพปันเกต ยังไงเขาก็มองออกว่าอำนาจแท้จริงในการบริหารประเทศ ไม่ได้อยู่ที่เศรษฐา เศรษฐาเป็นแค่หุ่นเชิด เป็นแค่ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี ประเด็นของเราตั้งแต่ต้นคือ 22 สิงหาคุณไม่ได้ป่วย เขาก็บอกว่าพวกนี้ไม่ยอมก้าวผ่าน 22 สิงหามาเลยมาแล้ว ต้องมองปัจจุบันดูบ้าง นี่เขาจะใช้เวลามาลบความจริงอย่างนั้นเหรอ เวลามาลบความจริงได้ไหมพี่น้อง เอาเวลามาลบความจริงออกได้ไหม เรามาพูดย้ำเรื่องนี้เพราะว่ามันต้องมีคนรับผิดชอบ มันต้องมีคนติดคุก สายข่าววงใน รายงานมาบอกว่าเรื่องนี้ วัดใจปปช. วัดใจปปช. 27 มีนาที่จะถึงเนี่ยอยู่ที่ปปช.จะยืนฝั่งความถูกต้อง หรือเกรงกลัวต่ออำนาจทักษิณอีกองค์กรหนึ่ง